สวัสดีครับ พ้อกันอีกครับกับไฮ่อ้อยบ่าวส่านะครับ คลิปนี้นะครับ พอดีมีโอกาสเข้ามาสำรวจอ้อยนะครับ ว่าพอดีฝนหยุดนะครับ ได้สองมื้อ บาดนี้ก็เลยนัดกับผู้รับเหมานะครับ ให้เพิ่นมาใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ขณะที่ใส่ได้เกือบสุแปลงนะ ก็เลยเข้ามาสังเกตว่าเป็นจั่งใดแล้วอ้อยเฮานะครับ หลังจากบ่ได้เข้ามาเบิ่งดนนะครับ ก็หญ้าหลายครับ หญ้ากำลังงามเลยเนาะครับ สังเกตเบิ่ง ก็สิจำกันได้เนาะครับ แปลงนี้มันแปลง 20 กว่าไร่ที่ผมเคยเฮ็ดคลิปตลอดช่วงรอบก่อนเนาะ นี่เป็นอ้อยตอนะครับ อ้อยตอสองแล้ว ก็บ่งามครับ ตามสภาพ บ่ได้ใส่ปุ๋ยไว้เนาะ ปกติคือผมเคยเว้าอยู่แล้วว่า คันอยากให้อ้อย <coughs> เจริญเติบโตดีนะครับ ในช่วงเฮาตัดอ้อย อ้อยมันจะเป็นอ้อยตอนะครับ แต่ว่าเฮาสามารถลงปุ๋ยได้เนาะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินนะครับ ที่ผมเคยเว้าอยู่แล้วว่าดินเฮามันให้บ่ คันดินแห้ง ดินทราย ดินแห้งนะครับ หรืออาจจะดินสูง เฮาใส่ปุ๋ยไว้ก็บ่ค่อยมีผล เพราะว่ามันจะเฮ็ดปุ๋ยมันสิลวกนะครับ ลวกอ้อย แต่เมื่อปีนี้ฝนดีครับ ปีนี้ยอมรับว่าฝนมาเร็ว ฝนดีเนาะ ก็คอยนะครับ คันไผวางถืกใส่ถืกช่วงฝนสิเร่งช่วงบางหันนะครับ ก็สิเป็นผลดีเลยนะ ก็สิได้อ้อยที่เขียวแล้วก็งามเร็วนะครับ เพราะว่าช่วงมันฝนเร่ง แต่นี่ก็บ่ทันใส่ตั้งแต่ตัดนะครับ แต่รถตัดที่เคยถ่ายให้เบิ่งว่าบ่ได้ใส่เลย ถิ่มไว้นะครับ ให้อ้อยเพิ่นหากินตามภาษา อันนี้ก็สิมาใส่นัดเพิ่นมื้ออื่นนะครับ ก็เลยเข้ามาเบิ่งก่อน ย้านมันล่มนะครับ เพราะว่าฝนมันเร่งคักเนาะ ก็ค่อยเฮ็ดไปครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เคยเว้าแล้วว่า ต้นทุนมันสูงครับ ปีนี้ยอมรับว่าต้นทุนนี่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบครึ่งต่อครึ่ง 50% เลย ในการใส่พวกปุ๋ยนะครับ พวกยาฆ่าหญ้า แต่ค่าแรงนี่อาจจะยังอยู่โต สิบ่ค่อยปานใดดอกเนาะ ผมก็บ่ทันจ้างนะ บ่ทันเคยจ้างคือกันนะ ทีแรกก็แผนไว้ แผนงานไว้นะครับ ว่าสิ สิเล่นรถน้อยเองอะล่ะ แต่ว่าเบิ่งก่อนนะครับ เบิ่งสถานการณ์ก่อน ว่ามันจะไปจั่งใดแนวโน้มตอนนี้นะครับ เพราะว่าก็คือเฮาเห็นโลกมันบ่ เขาเอิ้นหยังครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างที่เฮ็ดให้ตัวเฮานี่ครับ ต้องคิดและก็คำนวณมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ของต่างประเทศ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ราคาสินค้าที่มันจะตามมานำก้นนะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ นี่ก็แปลงใหญ่เนาะ เดี๋ยวผมพาลงไปแปลงอ้อยหยักเขียวนะครับ โอเคครับ มาฮอดแปลงหยักเขียว หญ้านี่บ่อยากพากครับ แต่นี่ก็มีขอนแก่นนะครับ ตัวนี้ประมาณสี่ห้าแถว ล็อกนี้จะเป็นขอนแก่นเนาะ นี่ครับ แปลงนี้อ้อยจะเบิ่งงามตากว่าแปลงใหญ่นะครับ เพราะว่าสภาพขี้ดินมันบ่คือกัน สภาพขี้ดินแปลงนี้จะเป็นดินต่ำกว่านะครับ และเป็นดินทาม บ่แม่นดินทามแหม ดินร่วนนะครับ เป็นดินร่วน เป็นดินที่เก็บความชื้นได้ดีกว่าแปลงเทิง มันก็เลยให้สภาพอ้อยเนี่ยครับ จะเบิ่งแล้วมันงามกว่านะครับ มันให้อ้อยที่สูงกว่านะครับ งามกว่า เขียวกว่านะครับ ก็ย้อนเป็นด้วยสภาพขี้ดิน จะต่างกันอยู่ครับ สภาพขี้ดินแต่ละที่มันก็บ่คือกัน ต่อให้ติดกันมันก็บ่คือกันเนาะ ก็ต้องเข้าใจนำ แต่หญ้าครับ สังเกตหญ้านี่ หญ้านี่งามคักครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ขึ้นกับต้นทุนเฮาคือกัน ผมก็คิดว่าเป็นหยังคือเล่นรถน้อยนั่นล่ะ ก็คือว่าอยากให้มันกลบหญ้าไปในโตนะครับ ฆ่าหญ้าไปในโต บดหญ้าไปในโตล่ะ เพื่อสร้างไปเวลาหญ้ามันขาดหรือว่ามันเฉา มันตายเนี่ย มันจะมีปุ๋ย มันจะมีปฏิกิริยาต่อหญ้า เฮ็ดให้หญ้านะครับ บวกประสิทธิภาพของปุ๋ยไปนำนะ เป็นความคิดส่วนตัวเนาะนะครับ อันนี้บ่ได้การันตีว่ามันแม่นแท้บ่นะ นี่ครับ เบิ่งสถานการณ์แตกเหง้าแตกกอของหญ้าเขียว ใบเพิ่นก็ท่วมหัวแล้วครับ เริ่มท่วมหัวแน่แล้ว แต่ผมสิมาเบิ่งหญ้า แล้วก็มื้อเฮ็ดแท้ๆนะครับ มื้อลงมือทำ มื้อมาใส่ปุ๋ยหญ้า มันจะเป็นสภาพใด มันจะเป็นคือความคิดเฮาบ่นะครับ สิตายสิหยังบ่นะ นี่ครับ สภาพอ้อยตอก็อยากห่างๆแน่นะ ตัวใดมันถืก นี่ครับ ปัญหามันคือยูคานะ กอไผ่นี่ครับ ที่มันมีผลอยู่นะ ก็ฝากครับ ฝากติดตามคือเก่าเนาะ สำหรับคนติดตาม หรือว่าคนใหม่ที่เข้ามาก็เข้ามาติดตามนำกันอีกครับ ว่ามันจะออกไปแนวทางใด คอยแลกเปลี่ยนกันครับ ว่าเฮานี่สิย่างตามที่ความคิดได้บ่นะครับ เพราะว่าก็คือตามเคยเว้านะครับ ของมันนี่มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมต่างๆ นะครับ ต้นทุนการผลิต ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าน้ำมงน้ำมัน ค่าจ้าง ค่าแรง หลายๆ อย่างที่มันจะมาบวกเพิ่มกับเฮานะครับ อ้อยส่ำเก่า แต่ว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้น รายได้เฮาก็ลดลงนะครับ อ้อยราคาสูง ต้นทุนมันสูงขึ้น เฮาก็ได้รายได้ส่ำเก่านะ ต่อให้ราคามันดีดขึ้นไปสูงปานใด แต่ว่าต้นทุนมันสูงขึ้น เผลอๆ มันสูงกว่าไอ้กำไร มันเอา เฮาก็ลุบทุนคือเก่านะครับ ก็อ่านไปนำนะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบข้าง เกี่ยวกับการลงทุนเฮ็ดอ้อยเฮ็ดสวน ก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮาแลกเปลี่ยน มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเลยเนาะครับ บรรยากาศหรือว่าสังเกตสวนก่อนใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ